สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับเหลืออีกสามวันเนาะหวยใหญ่หวยรัฐบาลออกวันพฤหัสนะสักครู่ สายๆบ่ายๆเดี๋ยวแอดแทนจะลงนะครับแนวทางหวยรัฐบาลงวดนี้นะครับ ก็ สู้กันต่อไปสำหรับแนวทางทุกหวยที่แอดแทนลงนะครับ มันก็ต้องมีเข้าสักหวยแล้ววะเนาะ <laughs> หวยลาวรวมวันนี้เด่นครับเด่นเก้าหนึ่ง มากับ ศูนย์สองห้าแปดครับ เก้ามาเก้าหนึ่งครับเก้าศูนย์ เก้าสองเก้าห้าเก้าแปด หนึ่งศูนย์ครับหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งแปด หลักร้อยนะครับผมขอหนึ่งครับ วันนี้จะเน้นหามเมื่อวาน หนึ่งเก้าหนึ่งไปเลยนะถูกมาก็โทรเรียกตำรวจไปซะ <laughs> หนึ่งเก้าศูนย์ครับหนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าห้านะ หนึ่งเก้าแปด เลขสวยเนาะ แล้วก็หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งแปดเนาะแปดแปดแปด เด่นมันสุดนะเด่นเก้า แป๊บดูใหม่ เด่นเก้านะมันเด่นเก้าอ่ะ เก้าเนี่ยเด่นสุดมาทะลุมิติหนึ่งเก้าหนึ่งไปครับ ก็ศูนย์ วันนี้วันอาทิตย์เหรอเก้าแปด เล่นใหญ่เลย เล่นใหญ่จัดใหญ่นะครับเก้าศูนย์นะครับหนึ่งเก้าแปดสำหรับ เวลารวมครับวันอาทิตย์ที่ ที่เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมก็ขอให้โชคดีครับสำหรับคนที่ติดตาม